คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมหนังสือหรือเอกสารเก่าๆที่คุณเก็บไว้ถึงกลายเป็นสีเหลือง เปราะ และแตกหักง่าย สาเหตุหลักคือ กรดที่สะสมในเนื้อกระดาษ กระดาษที่มีค่า พี เอช ต่ำกว่า เจ็ด จะเสื่อมสภาพเร็วกรดจะเร่งการย่อยสลายของเซลลูโลส ทำให้กระดาษเปราะกรอบและฉีกขาดง่ายโดยเฉพาะตามขอบที่สัมผัสอากาศ บางครั้งยังมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อีกด้วย กระดาษที่มีกรดสูงแบบนี้จะเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ และยากที่จะเก็บรักษาไว้ในระยะยาว การล้าง มีเป้าหมายเพื่อขจัดคราบหมองช่วยเสริมความคงทนของโครงสร้างทางเคมีในกระดาษเพิ่มความยืดหยุ่นและล้างสิ่งตกค้างจากการซ่อมแซมในอดีต ไม่แนะนำให้ทำเองหากคุณไม่เคยผ่านการอบรมด้านการอนุรักษ์กระดาษมาก่อน เพราะการล้างที่ผิดวิธีอาจทำให้กระดาษเสียหายยิ่งกว่าเดิม